สบายดีจ้าพี่น้องก็จะคุยทุกคน น้องสาวเพิ่น ลังเฮ็ดเวียกบ้านพี่น้องตื่นเช้ามาแล้วก็แต่เด็กๆเลย น้อง <laughs> เออกำลังเฮ็ดหยังล่ะ
สบายดีจ้าพี่น้อง กำลังไล่ถ้วยกับสินึ่งข้าว
อืม กำลังไล่ถ้วยล้างถ้วยนึ่งข้าวให้อ้ายพี่น้อง อืมแต่เช้าๆเลยนั่นล่ะ อืม อยู่จังมื้อล่ะ
ตอน
อยู่ไหน
แรงกะกลับ
คือกลับไว้เลยมาอยู่นำร้านเดินๆ
เอาเห็ดเวลาผักมือเดียว
เออเฮ็ดไปแล้วผักมื้อเดียว
เลย
อืม เฮ็ดไปแล้วผักมื้อเดียวพี่น้องน้องสาวเพิ่นก็กลับไปอันเรียนเลย
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมาใหม่
อืมศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมาใหม่ <laughs> เออศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมาใหม่หรือว่ามากับอีแม่ก็ได้เนาะ อีแม่มาเล่นนำ
ตั้งค่อยจะ
ตายบ่ อ่าน้องสาวล้างถ้วยแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิ ดังไฟนึ่งข้าวให้เอื้อย <laughs> ส่วนเดี๋ยวนี้การน้องอนนท์กับพ่อก็ไปอันเลาะเล่นแต่เช้าเลยพี่น้อง พากันไปหาเลาะเล่น <laughs> ออกกำลังกายตอนเช้าเลยสิเพิ่น สบายดีจ้าพี่น้องบ่สุขุสุคน สวัสดีสบายดียามเช้าเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ มาซอยน้องเพิ่นอันเฮ็ดเวียกบ้านพี่น้องตื่นเช้ามาแล้วก็ นี่สามีสิเตรียม ต้มหมักสาลีพี่น้องหรือว่าข้าวโพด ผักบักไงหนึ่ง
งามก็สลีนะ
หน่วยใหญ่เลย แอนก็ อัน บอกคุณซื้ออะไรบ่
สิบหรือว่าเจ็ดเนี่ย
สิบพันมันบ่น่าจะสิบพันเนาะ
สิบพัน
อืมเห็นลุงป้าเหม็นมาว่าเอ้ยข้าวโพดชาเม้งเป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บพี่น้องอันนี้ยังก็ล่ะ มังสลียังก็เพิ่นว่าดิ
สลีน้ำผึ้ง
เอ่อสาลีน้ำผึ้งพี่น้อง เนี่ย ต้มเห็ดน้ำหวานก็แซ่บ เอาไว้ข้าวสุกจังหน่อยเฮาจังมาต้มพี่น้อง นี่ต้มกินละลาก็แซ่บหรือว่า เห็ดน้ำหวานบ่ก็แซ่บพี่น้อง นี่เอาไว้ต้มพี่น้องแต่ว่าเราก็แกะเปลือกมันออกก่อน เอามันบางๆเพราะมันจังสุกง่ายพี่น้องจ้า น้องเป็นข้างข้าวไว้ก่อนพี่น้องแล้วก็ จังสิเอ่อไปถบบอนนะเนาะถบบอนปักเทือน
เอาเอามาเลย
น้องสาวข้างหมอแล้วล่ะก็มาทบบอลเสยเอ่ยพี่น้องอ่า
สบายดีพี่น้อง
ปากุ้งกับน้องอนนท์พอดีมาเลย เอ้น้อง
เดี๋ยวจะเอารถลงไปเด้อไปเด้อ
อืม เอารถลงเลยมัน คือว่าอะไรพี่น้องมาห้องมันก็น้อยเนาะมันก็สิเกะกะนะจักหน่อยรถก็ได้ <laughs> มาตะลินใช่ลูกน้องอนนท์สวัสดีครับ มาตะลินใช่ลูก อ่า นั่น
กูสั่งเอารถลง
อาสิมาปะละลูกเออน้องสาวเมื่อแมลง เพิ่นว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์จังมาไหมพี่น้องจ้า เออจังมาไหม
เอ้ยเดิน
ฮิฮิฮิบ่ลูก เออ น้องสาวเพิ่นเฮ็ดเวียกบ้านพี่น้องนึ่งข้าวล้างถ้วยพับบอน
โอ้ยเจ็บเข่าเลย อากาศมันเย็นเจ็บเข่า
เวียกชีวิตประจำวันเฮา เจ็บเข่ามันเบย อากาศมันเย็นเนาะ เด็ดเด็ดดีน้องอนนท์ น้องสาวเป็น ขับบอนเอาผ้าไปตากพี่น้อง <laughs> เฮ้ย มาพี่ลูกมาพี่
มามาให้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 อาไปเดี๋ยวนะ
อาเฮ็ดเวียกลูกอาเฮ็ดเวียกเด้ออือ
เอออาเห็นเรียกเด้อ เออ
อาเพิ่นเอาผ้าไปตากพี่น้อง เออติดอาขนาดเลยพี่น้องจ๋า <laughs> ติดอาขนาดเลย มาหน่อย
ไล่ ไล่น้ำอา
ใส่น้ำอาเลยมั้ง
เอออืม
ใหญ่ไว้ลูกเอ้ย บ่ใหญ่ประมาณสองสามปีก็ยัง
ได้แล้วล่ะได้ละ
อันนั้นเลยเนาะสองสามปียังว่าเที่ยวไปเที่ยวมาได้แม่นบ่เออ
อืมสองปีดี
นี่ยังน้อยเลยพี่น้องจ๋า
เขาเฮียนอยู่คนละสองปี
เออเขาเฮียนน้ำมันยาไปแล้ว
อยู่แปลงเฮียนเนาะมาหมอเลย
อืมแม่น
เฮียนสุดแปะโรงเฮียนเลย
เอ้ยน้องอันนั้นก็ขายเครื่องช่วยงานเด้
ติดติดกันขังเลย
ติดกันคักเออ
มีอะไรกันไหมคะแล้ว
เออ
เดี๋ยวอะไรเป็นผู้จัก นนผู้จักได้พี่น้องเลยว่า
เข้าใจแต่เพิ่นเว้าบ่ได้พี่น้องเพิ่นฟังเข้าใจแต่เว้าบ่ได้
แต่ว่าบ่ได้
<laughs> เด้ เด้
เห็นมือเห็นเป็นมือบาด
อืม น้องนนท์มาซอยอา ผับผ้าห่มพี่น้อง
แม่นว่ามาซอย
ซอยปวน
มาป่วนเตี้ยนนเลย
เออว่างเลยก็ได้ละ เอาบอลระวังสิ ว้าว ว้าวไปลูก นี่ มาซอยแล้วมาปวนอันนี้ ลงมาลูกบ่ นี่นี่โอ้นี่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 ตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาเอาโทษเอา กินนี่พอพาไปเล่นพี่น้องก็เลยใส่หมวกเพิ่น
โอ้ย ปวดเข่า
เป็นยังกินยาเลย
ปวดเข่าไปหน่อย
เป็นยังกินยา
อากาศเย็นจะได้ไปห้องหมอแล้วไปใช่ลูก
บะกุ้ง บะกุ้งเป็นในตลอดพี่น้องเวลาอากาศเย็นเลยเพิ่นปวดหัวเข่าเพิ่น พอมันอ่าพี่น้องมันมันเค็งมันบ่
เอาเอาล้านล้านล้านโน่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 
มาพี่ลูกมาพี่มา
มาได้โทรศัพท์
โทรศัพท์หน่วยเนี้ยมา
ให้โทรศัพท์ลูกดิ
โทรศัพท์อะไร
เดี๋ยวรอ
น้อยอะ
เดี๋ยวไปหาก่อนเห็น
อยู่หลังบ้าน เอ้ยมาพี่ลูก มาพี่เยอะมาพี่เยอะอ่า โอ้ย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  โอ้ย มาพี่เยอะมาพี่เด้อ
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเอาไปไป
มาพี่ลูกมา
เป็นรุ่นกัน
เออ
เอาไปมา
สวัสดีน้องเอานอนพี่น้องจ้ามาพี่ลูกพี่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 มาพี่เด้อ นี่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 อ่าอันนี้คืออะไร อันนี้คืออีหยังล่ะฮะนี่คือต้นไม้ เอออันนี้กระถางหมดเลยเอ้ยเนี่ย ของไอ้ฝ่ายอะไรเนี่ย
ผ่านมันบ่
หมดแล้ว
ตอนนั้นเวลาซื้อมาใช่ไหม
หาสื่อเนาะ
เอาไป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 ถ้าโทรศัพท์หน่อยลูกเอาให้ลูกมีโทรศัพท์หน่อยเลยเหรอ เห็นจะบ่
นี่เห็นอะไรหรอ
โน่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 
นี่
ฮัลโหลนี่เนี่ยฮัลโหล
ไอติมมาให้เพื่อนนั้นเล่นนะพี่น้อง
ฮัลโหล
โทรศัพท์หน่อย
เอา
อ่าน้องคอนสวรรค์ลาลาลุงป้า
คอนสวรรค์ ลา ลุงป้าไปก่อน
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าจ้าพี่น้อง ฝากส่องน้องคอนสวรรค์ k3 เลยจ้าจ้า
ฝากได้พี่น้องเด้อขอบคุณละลายพี่น้องสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้อง มันสิกูสิคน